องทุกข์มาจากชาวบ้านที่สมุทรปราการน่ะนะคะ ว่าตรงเนี้ยจุดท่อกลมๆเนี่ยมันเหมือนฝาท่อชำรุดเจ้าหน้าที่มาซ่อมแล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูภาพเนี่ยว่าซ่อมแบบนี้ชาวบ้านถามหน่อยว่าจะใช้ชั่วคราวหรือใช้ยาวตลอดไป เพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย อันนี้ก่อนทำเนี่ยคือเข้าใจเลยอันนี้เป็นหลุมเลยต้องซ่อม
ครับ
แต่พอซ่อมแล้วมันเป็นแบบนี้พี่หนุ่มคุณผู้ชม
มัน
มันเหมือนเอาเหล็กมาออกเป็นซี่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 สีแดงๆแล้วก็เป็นรูๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ยางมะตอยเนี่ยยึดไว้รอบๆเนาะ
เออ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะอ่ะเทียบให้ดู ระบุพิกัดนะ
เรา
หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรแพร่กษาสองอำเภอเมืองสมุทรปราการ
อันนี้ อันนี้คือถาวรหรือแค่ แค่ซ่อมหรือถาวรหรือจะ
เออ
ก็กลัวว่าเด็กๆเล็กๆเนี่ยเวลาเดินมันขามันจะพุบลงไปหรือเปล่า
เพราะว่าคือรูใหญ่หายไปแล้วเหลือเป็นรูเล็กๆๆๆเป็นช่องว่างแบบนี้นะคะแล้วเราส่งคุณเออนุศักดิ์เนี่ยลงไปวัดเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ความกว้างเนี่ยประมาณสักยี่สิบสองนิ้วพื้นที่ตรงนี้แต่มันยังเหลือรูอยู่เนี่ยบางรูกว้างถึงสี่นิ้ว
อุ๊ย
ถ้าเป็นเท้าเด็กๆอะค่ะมันอาจจะหลุดลอดลงไปได้
ได้ ใช่
นี่นะอ่าคุณผู้ชมนี่ให้ดูเลยทีนี้
ครับ
คุณเอก็เลยไปทดสอบว่าเออมันปลอดภัยไหมยังไงคอมเมนต์ชาวเน็ตบางคนบอกว่า
ว่ายังไงฮะ
ทำชั่วคราวแต่ใช้งานชั่วโคตรหรือเปล่า
เออ
นะบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะซ่อมแบบนี้มันไม่น่าจะถูกต้องนะคะเพจดังมาแชร์ให้เห็นแล้วก็ทีมข่าวบอกว่าลักษณะอะค่ะมันเป็นเหล็กมาออกกันแล้วก็เอาสีแดงมาทาไว้คุณเอของเราอะเป็นผู้ชายตัวใหญ่บึกบึนพอสมควร
ครับ อ่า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 
ลองไปยืนดูก็มีเสียวๆเหมือนกันนะ
เอออุ๊ยแต่ก็ยืนได้นะ
แล้วเอเอ เอลองเอาเท้าแบบแหย่ให้ดูว่าเท้าผู้ใหญ่อะแต่มันมีจังหวะแบบเสี่ยงเนี่ยอย่างเงี้ยเกิด
อ่าใช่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 
เกิดไม่หลุดลงไปหรอกแต่สะดุดได้ไหม
ไม่แต่เอเนี่ยเป็นคนเท้าใหญ่ แต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเท้าเล็กอาจจะพลุบไปได้
ก็อาจจะหลุดล่วงลงไปได้เลยถูกไหมคะแล้วก็รอบๆอะค่ะมันเป็นเหมือนยางมะตอยยึดไว้แต่ว่าบางจังหวะที่ขย่มขย่มอะมันก็โยกโยกด้วยอันนี้เนี่ยอย่างอย่างรูเนี่ยกว้างตั้งสี่นิ้วก็เลยเนี่ยอะเป็นห่วงล่ะกลัวจะไม่ปลอดภัย
ใช่ ครับ เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมครับ แต่ถ้าถามชาวบ้านอะเอยืนได้
ค่ะ
เอยืนได้ มันก็ไม่พลุบลงไป แต่ถ้าถามชาวบ้านเวลาชาวบ้านอะเอสังเกตเห็นคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
ชาวบ้านไม่กล้าเดินผ่าน
ค่ะ
ใช้วิธีเลี่ยงไปหมดเลยนะครับ เราไปคุยกับคุณโกนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่บอกให้ฟัง ฝาท่อแถวเนี้ยหากมองผิวเผินจะคิดว่าเป็นฝาเหล็ก แต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นแค่พลาสติกแข็งๆ ซึ่งหากอายุการใช้งานนานๆ มันอาจจะผุพังอย่างฝาท่อที่เป็นดราม่ากันอยู่ตอนนี้ ซึ่งชำรุดมานาน สาม เดือนแล้วนะครับ แฟนของเขาเนี่ยเป็นคนแจ้งหน่วยงานที่รับผิดชอบ เพราะว่าจุดนี้มีนักเรียนเดินผ่านกันเยอะ กลัวว่าถ้าปล่อยไว้จะเกิดอันตรายกับเด็กเหมือนที่เรากังวลครับ ก็จะซึ่งก็เพิ่งจะมาซ่อมแซมได้ประมาณ สอง วันก่อน แต่อย่างที่เห็นครับ ซ่อมแบบนี้มันก็เหมือนยังไม่ได้มาตรฐานไหมคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเหยียบดูเนี่ยรับน้ำหนักได้แหละ แต่ว่าไอ้ช่องช่องที่คุณแจ็คบอกมันสี่นิ้วใช่ไหม ก็กลัวว่าเด็กจะตกลงไปอีกครับ
ค่ะ
มันเยอะเป็นหลักมันเอื้อเด็กเรียนเด็กฟุตเด็กฟุตบอลเนี่ยบางทีเขาเดินตีนเปล่ากันนะครับเออถ้าแบบเด็กชายเล็กอะผมว่ามันลอดลงไปได้เลยมันก็จะอันตรายหน่อยนึง
คือมาทำให้แต่ว่าอาจจะไม่มาตรฐานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ขอความมาตรฐานวันนี้นิดนึงครับเพราะคนคนเดินตลอดเส้นนี้มีตลาดมีอะไรเงี้ยครับก็ให้เร่งดูให้หน่อยครับคืออยากให้มันเป็นถนนที่น่าเดินนะครับเออเพราะว่าบางทีถ้าเกิดเหตุมาแล้วเนี่ยมันจะลำบากครับ อืมรีบแก้ไขกันดีกว่าครับ
เนาะเห็นด้วยนะอย่าให้เกิดเหตุก่อนเลยเนาะทีมข่าวเลยโทรศัพท์เลยสอบถามไปที่กองช่างเทศบาลตำบลแพร่กษาเจ้าของพื้นที่นะคะเขาบอกเออเขาก็เห็นดราม่าแล้วล่ะเลยขอชี้แจงนะว่าฝาท่อที่เห็นเนี่ยอันนี้ชั่วคราวนะคะทำขึ้นป้องกันคนเดินตกยืนยันแม้ทำชั่วคราวแต่ใช้วัสดุมีคุณภาพดีรับน้ำหนักได้ดีค่ะขณะนี้อยู่ระหว่างจัดซื้อฝาท่อชิ้นใหม่เอามาปิดแบบถาวรคาดว่าใช้เวลาไม่นานนะคะเดี๋ยวจะได้ฝาท่อใหม่แล้วทีมข่าวสอบถามต่อไปที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็บอกว่าแม้จะเป็นฝาท่อชั่วคราวนะคะแต่หากรับน้ำหนักได้อันนี้ถือว่าไม่เป็นไรใช้งานไปก่อนได้เลยเชื่อว่าหน่วยงานเองก็มีเจ้าหน้าที่ชำนาญในการออกแบบอยู่แล้วนะคะส่วนประเด็นว่าไอ้ช่องว่างที่มันบางจุดกว้างถึงสี่นิ้วอาจเกิดอันตรายได้ก็ควรจะรีบหาฝาที่ปลอดภัยมาติดตั้งแทนจะดีที่สุดค่ะ
ครับ ครับ อ่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ